หวัดดีพี่น้อง ยายเดือนชาแนลมาแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีน น้ำยาป่า มีเนื้อปลาแล้วกับเครื่องปรุงเบิดแล้วเด้อค่ะเด้อ ใส่ในนี้เบิดแล้วเครื่องปรุงจ้ะ แล้วก็เทลงหม้อเลย ใส่ทุกอย่างแล้ว ใส่ทุกอย่างแล้วพี่น้อง น้ำเดือด น้ำเดือด แล้วก็ใส่ลูกชิ้น ชิ้นปลาจ้ะ แล้วแต่เฮาสิใส่หน่อยใส่หลาย ยาป่าบ้านเรา ปลาร้าก็ใส่แล้วเด้อจ้ะ ชูรสใส่ไปแล้ว แซ่บแล้วในนี่ ใส่ต้นหอมลงไป ใส่ทุกอย่างแล้วจ้ะ ปลาร้า เกลือ ชูรส น้ำปลา เนื้อปลา พริกตำ ใส่หมดแล้ว อ้าว อ้าว เครื่องครบหมดแล้วจ้ะ ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่เด้อจ้ะเด้อ ยาบ้านๆ เฮานี่ล่ะ อ้าว พริกแห้งโรย แซ่บๆ จ้ะ แซ่บๆ แหละ เฮ็ดบ่ยากดอกจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ เดือดนี่ก็กินได้เลยจ้ะ เครื่องครบหมดแล้ว แซ่บๆ มื้อนี้ได้ปลานิลจ้ะ ได้ปลานิลมาเฮ็ดน้ำยา มีลูกชิ้น มีตีนไก่ ของแซ่บบ้านเฮา แล้วก็มื้อนี้มีเลือดไก่พร้อมแล้วจ้ะเด้อ เนี่ยเลือดไก่ก็มีจ้ะ แซ่บเลยล่ะมื้อนี้ เคยลงคลิปกับกระต่ายไปแล้วเทื่อหนึ่งอะจ้ะ แต่ว่าบ่มีเลือดไก่ มื้อนี้ใส่เลือดไก่นำจ้ะ แซ่บ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ น้ำยาขนมจีนขาไก่จ้ะ มีขาไก่ มีลูกชิ้น มื้อนี้มีเลือดไก่นำ พุ้นน่ะ ผัก ผักเยอะแยะ เด้อ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บบ่ปรึกษาผู้ใด มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มุดจอเข้ามา พ่อใหญ่แว่น มาเด้อพ่อใหญ่แว่น ไปทางใดบุมื้อนี้ เป็นหยังดอกหวา เต็มหม้อหนึ่ง ลาวหิวยามใดลาวก็มากินดอกพ่อใหญ่แว่น แซ่บคักจ้ะ เฮ็ดเองแซ่บเอง โอ้ย เส้นขนมจีนแหม ก็แซ่บคัก คุณอันนี้ก็ได้ บ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วจ้ะ แซ่บคัก แต่มันฮ้อน มา แอมมา เยอะแยะ แล้วแต่ เด้อ ไผอยากก็มุดจอเข้ามาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บ ปีใหม่ได้ขึ้นมาบ้านบ่น้อพี่น้อง ยายเดือนนี่ จักสิได้ไปทางใดโลด ยัง 50 50 อยู่ มาเด้อ ทางยโสอุบลก็ได้ กินนำกันเด้อ กินฮอดกระต่ายอยู่ กินขนมจีน แซ่บคัก กินจนให้พุงปิ้นเลยพี่น้องเอ้ย พุงปิ้นอยู่แล้วล่ะ เลือดไก่ก็แซ่บแซ่บ งวดนี้ใส่เลือดไก่นำ สะระแหน่ปลูกเองเลยจ้ะนี่ สะระแหน่นี่ปลูกเองเลย ในกระถางเยอะแยะ แต่ว่าบักถั่วนี่ซื้อมาจ้ะ กรอบแซ่บ หวาน ซื้อมาจากตลาดลาวจ้ะ ตลาดลาวคลองตัน มีทุกอย่าง
เรากินแต่ถั่ว ไม่ผ้าซักให้เสร็จ
เออ พ่อครับ
เห็นสั่น
ไปซื้อเขาก็บ่แซ่บปานนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเองมักเอาหยังใส่ ใส่ลงไปเลย ขาไก่ ตอนกระต่ายมาก็เฮ็ดคลิปไปเทื่อนึงแล้ว ขนมจีน เลือดไก่ เอาผู้ใดมักพริกแห้งเด้อ พริกแห้งทอด โรยลงไป จ้ะ เส้นขนมจีน งามแฮง หน้าแหนตีนไก่นี่ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายเดือนนำเลยจ้าเด้อ ติดตามแม่ยายเดือนนำแน่ เพราะว่าช่วงนี้แม่ยายเดือนก็บ่ว่าง ไปเฮ็ดงานนำพ่อใหญ่แว่น สิว่างได้ก็คือเสาร์อาทิตย์อะจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ หวัดดีจ้า